สบายดีป่าลุง สบายดี พบกันคือเก่าอีกแล้วกับช่องบ่าวขวัญป่าลุงเอ๋ย พบพ้อกันคือเก่ากับช่องบ่าวขวัญ บ้านนา อยู่ที่เฮือนป่าลุงเอ๋ย เฒ่าแม่เพิ่นก็บ่ค่อยสบายป่าลุง
พี่น้องเอ้ย พื้นละลานเนาะ รถไถ
เพิ่นบ่ได้อยู่บ่ได้นอนเนาะ หลานกับลูกไผ่กับผิดกรรม หลานก็ท้องเสีย ไห้เบิดคืนป่าลุงเอ๋ย จนบ่ได้อยู่บ่ได้นอน โอ้ย สิเป็นลมเพิ่นก็ได้
มันไข้
บ่สบายไข้ป่าลุงเอ๋ย
ไข้แต่คืน
มันก็เกิดกับการเฮาบ่ได้พักผ่อนหั้นแหละ บ่ได้อยู่บ่ได้นอนเนาะ กลัวนำหลาน เพราะว่าหลานก็
กวนหลาน หลานกวน
ไปหายามาให้เพิ่นกิน เก่ง ไปสมัคร ไปซื้อ
ไข้ป่าลุง ทางด้านแม่น้องมวยก็บ่ไหวคือกันว่าซั่น พลอย เพราะว่าพากันบ่ได้อยู่บ่ได้นอนป่าลุงเอ๋ย นี่แหละ ได้หลานชาย พาป่าลุงมาเบิ่งหน้าหลานชาย คันกลางเว็นนะเพิ่นสินอนป่าลุงเอ๋ย คันกลางคืนนะเพิ่นสิไห้ จักสิหน้าคือพ่อหรือหน้าคือแม่ป่าลุงเอ๋ย
เอาว่าคิม
ว่าสิไห้แล้ว น้องวาคิมป่าลุงเอ๋ย กลางคืนนี่งอแงขนาดเลย น้องมวยก็บ่ได้อยู่บ่ได้นอนคือกันป่าลุงเอ๋ย ลูกชายไห้เบิดคืนเมื่อคืน
สบายดีป่ะลุงจนเอามาโอบไว้ ขึ้นมานอนนำแม่
ใครแต่แม่น้องไข่ดาวเพิ่นอุ้มเลยก็อยู่นำเนาะน้องมวย
แม่
พอแม่น้องไข่ดาวเพิ่นมาเมื่อคืนนี่ปะลุงเอ้ยมาเบิ่งมาแย่งซะกันแหละ ก็ขอมุกขอบใจเอื้อยเพิ่นหลายๆที่มา เบิ่งมาแย่งลูกหลานเนาะ เฮาก็ให้เพิ่นผูกแขนเอาเป็นลูกเพิ่นนั่นแหละปะลุงเอ้ย เพราะว่า เพิ่นเลี้ยงลูกผู้ชาย จับปะลุง ก็เลยให้เพิ่นผูกคอต่อแขนเอา เป็นลูกชายของเพิ่น ขนาดบ่าวขวัญก็ยังแต่ยังน้อยปะลุงเอ้ย ก็รอล้มรอตายมาเพื่อสิมา ฮอดเนาะ คุมื้อนี้ก็ โอ้ย บ่จักบ่องตั้งบ่จักใส่ตะเกิดปะลุง <laughs> ใส่สินใส่หยังสมปี
แต่งตัวเป็นสาวประเภทสอง
แม่นเพราะว่าแม่เพิ่นเลี้ยงลูกชายบ่จับปะลุงเอ้ย กินนมบ่าวขวัญก็อาจสิบ่ได้กินนม แม่ดอกปะลุง กินนมงัวกินนมปองหั้นแหละ บาดนี้ก็มาได้ลูกชายเราก็บ่อยากให้ เป็นคือเฮาเนาะ น้องวาครีมปะลุงเอ้ย มาแตะมิดน่ะเพิ่นบ่ให้ปะลุง พอผ่านมาจัก2-3มื้อแล้วโอ้ยงอแงขนาดเนาะน้องมวย
ไห้ก็ไห้แต่ยามกลางคืน
ให้กลางคืน อีกประมาณอีก2วันปะลุงเอ้ยอีก2วันเฮาก็สิได้ออกจากกรรมแล้ว น้องมวยเพิ่นก็สิได้ออกจากกรรมแล้วอีก2วัน ก็สิมีการผูกคอต่อแขนหั้นแหละปะลุงเอ้ยหรือว่าตัด หวานตัดกรรม คนก็สิบ่มาบ่หลายคือเก่าปะลุง มันก็สิเงียบเหงาแหน่จักหน่อยบาดนี้
คนน่ะบางไปน่ะเมอะน่ะเมอะ
แม่น
อดตาหลับตานอน
เพราะว่า แม่น้องมวยกับป้าเพิ่นก็สิได้กลับบ้านเนาะน้องมวย เพิ่นก็สิได้กลับไป
ดำนา
ดำนาเพิ่นเฮ็ดนา
ทางนั้นก็ยากคือกัน
เพิ่นเฮ็ดนาแซงปะลุงเอ้ยหรือว่านาปังนั่นแหละ เฒ่าแม่นะก็โอ้ยปะลุงเอ้ยยายบุญรอดเพิ่นก็ได้ อดตาหลับอดตานอนนำหลานชาย โจดเป็นไข้เป็นหนาว
ลูกง่ายซื้อยากิน แต่จกเงินมาว่าจะซื้อให้
จักตัวที่หกหรือตัวที่เจ็ด
หึ ยังน้องมวย
กินน้ำนี่แหละ กินไปกินมาก็ลืม
เพิ่นให้กินน้ำเย็นปะลุงเอ้ย บางคนก็อาจสิบ่เข้าใจเนาะว่ากำเย็นเป็นจั่งใด กำเย็นนี่เพิ่นบ่ให้กินน้ำร้อนปะลุงเอ้ย น้ำร้อนนี่ถือว่ากินบ่ได้เลย มันต่างกัน เพราะว่าอยู่กำเย็นนี่ต้องกินน้ำเย็น แล้วก็บ่ให้ถืกไฟถืกหยังเนาะน้องมวย
แม่น
อยู่แบบเย็นๆ เปิดพัดลมใส่ก็ได้ แนวใดก็ได้ปะลุง ต่างแต่ว่าบ่ให้ถืกความร้อน บ่ให้ร้อน บ่ให้หยัง น้ำก็บ่ให้กินน้ำร้อนปะลุงเอ้ย ถ้าสิอยู่กำไฟเนาะ อยู่กำไฟนี่ก็อาจสิกินน้ำร้อน หรือว่าอาบน้ำร้อนเนาะน้องมวย แต่อันนี้เพิ่นอยู่กำเย็นปะลุง มันก็สิแตกต่างกัน
งอแงเลยเด้
หึ
เริ่มได้เลยอยากกินนมแล้วนะ เสียนหัวปึ๊กปึ๊กปึ๊กเลย อยากกินนมแล้ว เหี่ยวออกเลยเด้ เหี่ยวออกเลยอยากกินนม
<laughs> สงสัยอยากกินนมปะลุงเอ้ย เมื่อคืนนี่ก็พ่อมานอนนำ เมื่อคืนนี่ บ่าวขวัญก็เข้าไปนอนนำลูก นอนได้น้อยเดียวก็ได้ออกมาปะลุงเอ้ย <laughs> ย้านเฮาละเมอไปเต็งลูกชายหั้นแหละ เฮาก็สิไปถามอาการยายเนาะ ยายบุญรอดเพิ่นว่าเป็นจั่งใดปะลุงเอ้ย เพิ่นว่าเจ็บหัวแฮงว่าซั่น ก็สิได้ไปซื้อยาให้เพิ่นหั้นแหละ บ่าวขวัญก็ได้ เป็นจั่งใดยาย หือ เจ็บหัวแฮงบ่ เจ็บอยู่ว่าซั่น บ่ไหวแฮงเพิ่นว่า โอ้ยเนาะ คนบัดอายุบัดหลายแล้วปะลุง แล้วมาอดหลับอดนอนบาดนี้ มันก็เฮ็ดให้เฮาภูมิต้านทานมันบ่ค่อยดี
68 ปีแล้วอยู่เพิ่นก็ได้
ภูมิต้านทานบ่ค่อยดี มันก็สิเฮ็ดให้เฮาหาโทรมปะลุงเอ้ย หรือว่าเมื่อยล้าหั้นแหละ กลายเป็นไข้เป็นหนาวไป บ่ว่าแต่ยายบุญรอด แม่น้องมวยก็บ่ไหวคือกันว่าซั่น อดตาหลับตานอน แต่ละมื้อปะลุงเอ้ย เพื่อสิได้นอนได้น่ะประมาณตี 2 หรือว่าตี 3 พู้นแหละ จั่งได้หลับนิดเดียว เพราะว่าลูกชายเพิ่นไห้ตลอดเนาะ กลางค่ำกลางคืน บ่าวขวัญก็สิได้ไปซื้อยาให้เพิ่นแหละปะลุงเอ้ย ยาหยังน้องมวยมันสิได้น้องมวย
ซาลา
ซาลาบ่ เฮาซื้อยาซาลามาให้เพิ่นกินปะลุง เพิ่นบ่ไหวแฮง เพราะว่าฮอดนี้ก็สมมาพาควรแล้วปะลุงเอ้ย บ่าวขวัญก็สิได้ลาคลิปแต่เพียงเท่านี้ จั่งใดก็พ้อกันโอกาสหน้าปะลุง ถ้าอันใดที่เว้าผิดเว้าพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัย จะได้ก็ให้อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน พ้อกันโอกาสหน้าเด้อปะลุงเด้อ สุผู้สุคน สบายดี